แม่น
เขาเขา
ไอจังไหน
อุ้ยอย่าปากเขา
เอออือเอา
ไอ
มันบ่แม่นออ่างในโลกนั้นโตหยัง เนาะเออ
หนู โอโนหนู
เออเอา สะกดว่า
โอโนหนูเขาว่าเลย
เมืองแนมมาเบิ่งติล่ะ นอหนูตัวละนอหนูแล้วอีหยัง นอหนูแล้วก็สลาย
อไอไอ
บ่แม่นอ๋อนอก็ยังว่า
นอไอไน
เออก็นอไอในเนาะง่ายๆเปิดไป ตัวนี้อ่านว่า
ไ
ตัวนี้เด้
ไต
บ่แม่นบ่แม่นสระไอ เบิ่งสระมันนี่เด้
เดี๋ยว
อือ
ตอไอไต
บ่แม่นไอบ่แม่นสระไอเด้สระอีเด้ตัวนี้
ออีอี
ตอเอา ตออีตีเออตัวนี้ก็ตัวนี้เฮาเบิ่งสระไอ สระไอก็คือนอไอใน
อ๋อ
จำได้ล่ะบ่ ตัวนี้อ่านว่าจังไดอ่านใหม่บ่
สออีสี
เออ
ดออีดี
อืม
บออีตี
อืม
ตออีตี
อืม
นอไอใน
เออเออ เก่งอันนั้นตัว อ้าวนะต่อไปเก่งกว่าหมู่ได้อบัดเวลาไปโรงเรียนมื้ออื่น ตัวนี้สระหยัง นี่สระหยังนี่เอา
สระอา
เออ
สระสระอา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 สระอู
เออเอาบานสะกดบาน
ตออาตา มออามา ออาอา
เออ
ตอตออูตู
บ่แม่นตัวหยังล่ะออาอาล่ะอีหยังล่ะ ตัวหยังซั่นน่ะตัวหยัง
แล้วก็สุด
อืม มันมีตัวหยังกับตัวหยังล่ะพ่อตา
เดี๋ยวอย่าป่า หออาหา
ถูกต้องเอาคำต่อไป
ดออูดู
เอออ่านมา
ดู
คำแรกมาเลย
ตา มา
เออ
อา
เออ
นา
บ่แม่น ตัวหยังล่ะหอหีบมันบ่
หา
เออ
ลู
บ่แม่นรู้เอาดอเด็กตัวนั้นดอเด็กตัวนั้นลูก
เออเดี๋ยวนะ ดู
เออ เก่งกว่านั้นตัว เก่ง มา เปิดไว้อืม
มาแล้ว
อ่า ตัวนี้สระหยัง
คุณอู
อ่านไป
หู
อืม
ลู
อืม
ถู
อืม
ปู
อืม
อี
บ่แม่นอีอ่ะ
ตี
บ่แม่นเอา มอมาสระอีเนาะ
เดี๋ยวเขาคิดกัน
อืม
มออีมี
อืม จะถูกต้องมอมากับมอ สระอีกับอีมออีมีเอาอ่านไป
โอ้ยพ่อเดี๋ยว
อ่านอีกเบิ่งนั่นสระหยังนั่นหน้าต่อไปสระหยัง
บอมันยากเนี่ย
โอ้ยยากนั่นตัวแฮงต้องเบิ่ง ยากยากก็สิบ่เบิ่งแฮงบ่ฮู้แล้วเนาะเอ้าสระหยังนั่น สระหยัง
เอ้ยสระไอใหม่มาลายสระไอใหม่เหมือนสระไอใหม่มาลายสระไอใหม่เหมือนสระอู
บ่แม่นเอาเบิ่งดีๆตั้งใจเบิ่งดีๆ
อ๋อ
อ่านว่าอ่านเบิ่ง อ่านมา เร็ว
ไม่ยัง
ๆเอ้าสระไอมันมาลายเอา สระไอ
อไอไอ
เออ
อ่านว่าเพราะว่า
อ่านว่า
ไอ
เออ นี่คือไอเนาะ อ้าวต่อไป
อ่านมาลายฮะ เนาะ ไม่ยังอีกพอ
อืมเหมือนมันลายยังวะสระไอเหมือนมันลาย สระไอกันยังวะ
มอไอไม่
บ่แม่นหม้อหมาเด้นั่น ตัวหยังวะ เบิ่งโตมันก่อนสิลูกมันมันหม้อหมาเอา มันบ่แม่นหม้อหมาเด้น่ะเออ
อีหยัง
หอนั่นนี่หอสระหยังนั่น
อ๋อ ไม่ไม่มา
สระไอเอา
หมอ ไอไหม
หอหอ
หอไอไห
เออ
โอ้ยกระดาษ
อืมเอา
ไม่รู้นะ
อืม
ฟอไอไฟอ่านว่า
อ่านว่า
โอ้ อ่านว่าอะไฟ
อืม
อโอโอ
อ่านว่า
โอ
อืม
นี่พ่อหายล่างบ้านคือเลยล่างบ้านเยอะเกิน
เออ
ตอไอไต
ไอจังไหนมันสระไอ
ตอไอไต
อ้าวบ่แม่นสระไอมันสระหยังน่ะ
โอ
เออ
อโอโอ
เนี่ยอจังไหนมันสระอ มันก่อนนี่ล่ะมันตัวหยัง ตัวหยังกับตัวหยังบอกพ่อก่อน
ตอโอโต
เออโตโต
ไอคอน
ไปใส่ละ
นั่นน่ะ
เงินได้ไหน
นั่นน่ะถ่ายรูปตัวนี้นะ
เออ
ถ่ายรูป
นี่บ่ เบิ่งเบิ่งแบบแบบฝึกเดี๋ยวจะไปตีนเดี๋ยวพอจะได้ แบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียน ตามา อา หา ดูเอ้าบอกว่าหนูอยู่ซื้อหยังเอาบอกรายงานตัวมา หนูชื่อเอาพอถ่ายไป
หนูชื่อเด็กหญิงรัชดาทำสะอาดหนูจะมาเรียงความเรื่อง
เออ บอก บอกบอกว่าอยู่ปอใดสิล่ะ
หนูอยู่
ชั้น
ชั้นปหนึ่ง
ชั้นประถมศึกษา
ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง
เออ
หนูจะมา ข่าวเรื่อง
อ่า
ตออาตา
อ่า
มออามา
อ่า
ออาอา
เออ
หออาหา
เออ
ดออูดู
เออ
แล้วแล้ว
แล้ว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 ละสิ ไปเอาแต่โยกเกิดปะ
เงินน่ะจ้ะ
อยู่ในกระเป๋าเหรอปะ
กระเป๋าหยัง
เออกระเป๋าใหญ่
ถือ ถือ
อืม
อย่าเห็นมันหยาบ
อืม กระเป๋าใหญ่อยู่ใน
อ่านไหนได้เลย
กระเป๋าใหญ่อยู่ในกระเป๋าหน่อยเด้อ กระเป๋าหน่อยที่พ่อให้หนูเบิ่งมาจ้ะ เออนั่นล่ะ บ่เหรียญ เอามาบาทหนึ่งก็ได้อยู่นี่มีอยู่ เออพอดีแล้วนะมาเอาบาทเดียวแล้วมา เดี๋ยวพอดีแล้ว อืม
ค่ะ
ย่างเอาย่างเอา บ่มีก็ บ่มีก็บ่ต้องเอาลูกหลา แต่กินก็ไปซื้อติล่ะ ว่ามา ซื้อหยังล่ะมา โอ้คือซื้อหลายแท้
พ่อเขากิน
หือ
พ่อเขากิน แล้วเขาอ่านหลายเขาต้องซื้อหลายเลยเนาะ
โอ้ย อ่านหลายก็สิซื้อหลายอ่านหลายก็ได้ความรู้หลายดอก
กินอยู่บ่
หือ กินอยู่
กัดเอา เนี่ย ที่โผล่ใช่พ่อ
นั่ง
กินน้ำตาล